ทำเหมือน นี่แหละร้านกาแฟอยู่ไปอยู่มา อยู่ไปอยู่มา เป็นเล้าไก่ไปเลย
เอาละครับอะตอมนะครับ ลูกชายนาท็อปนะครับวันนี้มาตกปลาที่บ่อตกปลาวังวลีนะครับผม ตอนนี้เจอปลาอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
มาดูกันเราจะเป็นปลาอะไรนะครับ
กางขาเท่เลยลูก เอา ยืนกลางขาเท่
กางขาเท่ๆหล่อๆตั้งท่าอัดเลย
เขาหลุดแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ ปลาอะไรอ่ะ
งาอะไรเงี้ย
ยังอยู่ ปลาอะไร
ต้อมต้อมต้อมเดินมา
ไหนดูดิปลาอะไร เฮ้ยไอ้ซ่องติงก็แดกนะ
ไอ้ส่ง Oh no.
นี่ฮะ ต้องตึงสายไว้ตึงสายไว้
ตอมจับสายตึง แล้วสายตึงนั่นแหละ
พันกันยับเลย โอเค นี่นะครับปลาตอมนะ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับโดนอีกแล้วครับตัวที่3ครับน้องอะตอมนะครับ
ที่สามแล้วครับ
ตัวที่3นะครับน้องอะตอมนะลูกชายน้าท็อปนะนี่ เป็นไงครับคุณพ่อภูมิใจไหมสอนลูกตกปลาวันนี้
โอ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่
สุดยอดครับ
ยังไม่ตกไปได้โดนเตะแน่นอนล่ะ เป็นแต่เกม นัดไง เวลาเราหมุนเกมคือจังหวะที่เราปล่อย เรางานขึ้นมาเยอะที่สุด แต่ใจยัง เป็นท่าไม่เท่เลยลูก
เทค นิคเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ สอนลูกตกปลาครับ
โอ้ยไม่สั้นหรอกพี่ ไม่สั้นไม่สั้น
เล่นไปลูก
สามกระดานไม่สั้นหรอกพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไหนลูกสั้นเปล่า มาเดินมา
ตามปลาไปลูกตามปลาไป
ค่อยเก็บสายตามด้วย ตอนนั้น
เอาสู้เขาลูกปิดเบรกให้หมดลูกปิดเบรกให้หมดเลย
ขี่รถตีแล้วด้วย
ดันขึ้นไหม
ขี่รถตีแล้วด้วย
ไม่ใช่มั้ย กินมันถึงเลยแค่ล้าดิ
งัดปั๊มงัด เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวลงน้ำ
เฮ้ย
เดี๋ยวลงน้ำ
เออ
เดี๋ยวลงน้ำ
ได้แล้ว เกือบพุ่ง
เกือบพุ่งน้องว่าเกือบพุ่ง ระวังโดนข้อปูนนะหนู
เดินตามไปใกล้บ้าน
ระวังโดนข้อปูน
เก็บสายตามด้วยเก็บสายด้วย
ปลาน้องอะตอมกันครับ เอามาใกล้แล้วนะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูคันลงดิ
งัดใกล้ๆลูกมันจะได้มีแรงยก
โอ้ย
จับนี่เลยโฟมก็ได้นี่ไม่หักหรอก
อุ้ย
อุ้ยยาวเว้ย
ตัวนี้ใหญ่ยาวด้วยโอ้โหมันเลอะเทอะ
ยาวพี่ อันนี้ยาวเนี่ย
ใหญ่ทั้งยาวเลยครับตัวนี้ มาดูใกล้ๆฮะ
ไงเฮ้ยยาวเว้ย
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ โอ้ยยาวเบื้อยเลย
ยาวไหมเนี่ย
เนี่ยโอ้ยแม่
ยาวเหรอ
โอ้ยมันเลอะเลย
ยาวปะ
ตัว
ยาวไหมลงปะ
นี้ วัดดูไหมตัวนี้
ตายแล้ว
ไม่มีมายาวอีก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นปลาสั้นเดี๋ยวนี้เขาเล่นปลาสั้น โอ้โหอะตอมถึงต้นขั้นร้องเลยครับเปลี่ยนมือให้พ่องัดเลยทีนี้ ตัวใหญ่จัด ยังไงลูกตัวนี้
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ ถึงต้องถึงมือคุณพ่อนะครับตอนนี้ น้าท็อปเยอะเองเลยตอนนี้
จ่าทำไงวะ เสียดาย
ปวดหลังอ่ะ เยอะจนปวดหลัง
โทษทีพี่นะ สวัสดีครับ
อ้าวจ่าก็โดนเหรอ ดูปลาน้าท็อปก่อนครับตัวนี้ ชายเยอะไม่ไหวนะครับ ดูอีกทีครับนี่ฮะโอ้
ยาว
ยยาวใหญ่
ลูกพี่ขอถ่ายรูปได้ป่ะ
ตัวเบลเลย ไม่ทันแล้ว
ไม่ตัน
โอ้ว่าจะลงนู่นทั้งหน่อย
โอเคครับ
ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ครับโดนอีกแล้วครับ ตัวที่สี่นะครับเนี่ย โอ้เสียงเพลงเข้าเต็มๆเลย ไม่เป็นไรเราสนุก มาแล้ว
ตูดเลยกลางขาวเลยดิตูด
<laughs>
โอ้ยลูก
ยังมันย้อนมาลูก โอ้โหมั้งเนี่ย เกี่ยวสายผมมาแล้วด้วยนะครับเก็บสายหน่อย นะครับ เก็บสายหน่อยเกี่ยวสายมานะ
โดนอะไรพี่
โดน มาใกล้แล้วนะครับ เอางัดหน่อยงัดหน่อย ยืนให้มั่นยืนให้มั่น ปลาตัวใหญ่แรงเยอะ เอา แล้ว เฮ้ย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  งัดมันขึ้นมางัดมันขึ้นมานั่นแหละ เก็บสายตามงัดมันขึ้นเก็บสายตามนั่นแหละ เข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้วเอาอย่าให้คันโดน ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ ล้างยกคันไว้ปวดหลังเหรอลุง ไหวไหมไม่ไหวตะโกนเรียกพ่อมาช่วย จะให้พี่เขตช่วยก็ได้ ผมยอมแล้วมาแล้วมาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุงเอิร์ธก็โดนนะครับนี่นะเอิร์ธน้ำกระจายของเรานะครับ
สู้ราชาไม่ได้ครับ ราชาสายเฟี้ยมเนี่ย
นะเอิร์ธไอคลิปฟิชชิ่งนะครับ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินอ่ะยอมเลยอ่ะวันเนี้ย
โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ฝีมือมากฝีมือมาก แล้วสุดหล่อของเรานะครับนี่
ไม่ไหว ไม่รอแล้ว ขอโทษทีครับพี่
ครับ ดูน้องอะตอมต่อนะครับ เอางัดมันเข้ามา มาแล้วใกล้แล้วนะครับ
ถ้าเรายิ่งจับไกลมันจะยิ่งมีกำลังงัด ถูกไหม เขาไม่เหนื่อยมากถ้าจับใกล้ๆจะเหนื่อย
เอางัดมันขึ้นมา
ขาหลังแล้วเนี่ยพี่
พี่หนึ่งไอคลิปฟิชชิ่งก็มานะครับวันนี้หนึ่งสุดหล่อ
วัดเลยไหม
วัดเลยวัดสวนเลย
สวนเลยนะ
วัดไม่ได้เดี๋ยวสายขาดครับพี่ <laughs> วันนี้ลุงหนึ่งมาสอน น้องอะตอมตกปลาใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ใช่ครับวันนี้มาเมาครับผม
โอเคครับ
เมื่อคืนแทงครับวันนี้มาถอนครับ
What?
จับลอกให้มันมั่นๆหน่อยได้
สวย สวย
ไหวไม่ได้
ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆเดินมาใกล้เดินมาใกล้
ไปซะ เอา
เอา
บอกไว้ก่อน
งัด งัด
ไว้อย่างนี้อย่าไปแค่จับ
เขียนยังยกไม่ไหว
หมุนมา
กองโดนยาวตัว
เอาหมุน
ไซส์ทรมาน นี่นะครับ นี่ครับโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สายมันโดนหมุนหมุนหมุน
ย
ไม่ได้แล้ว
ปลามก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะเว้ยหมุนหมุนหมุน
ไม่เขียนเยี่ยเลย
โอ้ ว้า
ยอมนะครับเปลี่ยนมืออีกแล้ว กันขึ้นมา มาแล้วครับ
ใครบอกใหญ่อะ ใหญ่จะตาย
เรียบร้อยแล้วเข้าสวิตครับ